ไม้ทั้งสี่ตัวได้รับการจับจองจากผู้ที่ทำคะแนนมัดใจกรรมการอย่างอยู่หมัดนะครับผู้แข่งขันคนอื่นๆครับต้องโชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่เพื่อจะได้ครองไม้หนึ่งในสี่ตัวนี้จะเป็นใครต้องไปตามลุ้นกันเลยครับ ก่อนจะพบผู้แข่งขันคนต่อไปนะครับเรามาทวนตำแหน่งของไมค์กันหน่อยว่ามีใครกันบ้างนะครับไมค์ตัวที่หนึ่งน้องหนูนาครับ ไมค์ตัวที่สองน้องเพชรครับ ไมค์ตัวที่สามน้องช้างครับ และไมค์ตัวที่สี่สุดท้ายน้องนิวครับผม เอาละครับตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่นั่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้มีสิทธิ์ชิงไมค์มาถึงคนนี้ครับไปพบกับน้องลาล่าครับ
ที่ได้เข้ามาในรอบสี่ไมค์ครั้งนี้นะคะ เข้ารอบลึกกว่าเดิมก็ รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ ต้องพัฒนาตัวเองจากรอบที่แล้วด้วย ก็ไม่รู้ว่าจะ ทำออกมาได้ดีขนาดไหนค่ะ แต่ก็จะเต็มที่ค่ะ สำหรับกติกาในรอบสี่ไมค์นะคะ ก็รู้สึกว่ามันท้าทายกับ หนูมากเลย เพราะว่าจากรอบที่แล้วนะคะ ก็จาก สามสิบหก คนเหลือ สิบแปด คนนะคะ แล้วก็มารอบนี้นะคะ เข้ารอบลึกกว่าเดิมนะคะ ก็จาก สิบแปด คนนะคะ เหลือ สี่ คนค่ะ ก็ ยากพอสมควรนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็มาแบบเด็ดๆทั้งนั้นเลย ก็แอบไปฟังเสียงมาแล้วนะคะ โอ้ สุดยอด วันนี้นะคะ เลือกเพลงซิมาฮักอีหยังตอนนี้นะคะ มาประกวดเพราะว่าหนูชอบน้ำเสียงของพี่ต่ายค่ะ แล้วก็เสียงพื้นฐานของหนูนะคะ ก็คล้ายๆแกด้วย ฟังบ่อยด้วย ก็ อยากเอาเพลงนี้นะคะ มาแข่งในครั้งนี้ค่ะ เทคนิคในการร้องเพลงของหนูนะคะ ก็คือการสื่อถึงอารมณ์เพลงค่ะ ให้ออกมาดีที่สุดนะคะ หนูว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่ทำให้หนูได้ครองหนึ่งในสี่ไมค์ค่ะ
โอ้โหวันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนลุคเลยไหมลาล่าเปลี่ยนไปเยอะไหม
เยอะค่ะ
<laughs> มีกลืนน้ำลายก่อนนะเยอะค่ะ อยากชิงกับใครดี
โอ้ย
โอ้ย
นิวค่ะ
นิวเหรอเอ้ยทำไมอ่ะทำไมอยากชิงกับนิว
ลงมาก็ได้ให้เก้าอี้พักบ้าง
โอ้ <laughs> นิวเขาบอกให้ให้เก้าอี้พักบ้างอ่ะทำไมลูก
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูซ่อมเอง
เออ
ระวังตกเก้าอี้นะ
<laughs> สนิทกันไหมถึงหมายถึงอยากชิงกับเขาสนิทกันไหม
สนิททุกคนเลยค่ะ
เออแล้วทำไมต้องเป็นนิวอ่ะ
อยากแกล้ง อยากแกล้งเออ
อ๋ออยากหยอกเขาอ๋อ อ้าวรอบที่แล้วคณะกรรมการบอกให้เราต้องปรับอะไรบ้าง เออ
อารมณ์เพลงค่ะ
เออทำกันบ้านมาดีไหมวันนี้
ทำดีค่ะ
<laughs> อ่ะทำดีครับวันนี้มาส่งกันบ้านด้วยจะเป็นยังไงครับไปพบกับน้องลาล่าในบทเพลงซิมาฮักหยังตอนนี้เชิญครับ
เฮ็ดคือจังเบิดใจนี่ล่ะ บ่ห่วงบ่หาแล้วอายบ่หึงน้องสิไปไสก็ไป บ่ถามว่าไปกับไผ ทั้งที่เฮาคบกันมาดน มีหยังก็น่าสิบอกกันแน่ บ่แม่นปล่อยทิ่มปา ให้ใจกำพร้า ความหัก อ้ายค่อยๆห่างเหินน้องได้พอว่าฉันกับความเหงา อ้ายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเอา เมื่อนี้สิขอคืนดี ตอนนี้คือบ่รักษา บ่ควยคว้าอย่างยามน้องบาดใจ อ้ายทิมน้องแล้วไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอ้ายสิมาฮักมาห่วงน้องยังตอนนี้ตอนที่น้องลืมอ้ายได้ เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจมาหูคาที่ให้ตอนน้องเบิดใจแล้ว หัวน้องนั้นหักอ้ายหลาย อ้ายก็แห่งทำลายหัวใจ ที่น้องอาย จนว่าเจ็บ อ้ายค่อยๆห่างเหินน้องได้พอเผชิญกับความ เหงา อ้ายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเขา เมื่อนี้สิขอ คืนดี ตอนมีคือบ่รักษา มาควยคว้าอย่างยามน้องเบิดใจ อ้ายทิมน้องแล้วไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอายสิมาฮักมาห่วงน้องยังตอนนี้ ตอนที่น้องลืมอายได้ เป็นหยังตอนมีจังบ่ใส่ใจ มาหูค่าฮักที่ให้ตอนน้องเบิดใจแล้ว เป็นหยังตอนมีจังบ่ใส่ใจ มาหูค่าฮักที่ให้ตอนน้องลืมอายแล้ว
น้องลาร่านะครับผมโอ้โหเศร้าเลยนะเออตั้งแต่ตอนต้นโชว์นะเห็นหนูซับอะไรลูกที่มุมปากคืออะไรลูก
ซับเลือดค่ะ
ซับเลือดเหรอโอ้มีปากมีเสียงกันใช่ไหม
เขาทิ้งหนูค่ะ
โอ้ แหมอินอิน เห็นตอนกลางเพลงยังมีเจ็บโอ้ยโอ้ยเหรอเจ็บอยู่ใช่ไหมลูกยังยังเจ็บอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ก็เจ็บค่ะ
เจ็บตอนนี้ก็เจ็บเจ็บอะไรลูกเจ็บใจ
โอ้ย
ไม่ ผลงานของเราลาร่า
ภูมิใจค่ะ ข้อผิดพลาดในครั้งนี้นะคะ ก็มี เรื่องสั่นนิดๆค่ะ เพราะว่าตื่นเต้นมาก
แต่ตอนนี้ล่ะความตื่นเต้น
หายแล้วค่ะ
หายหมดแล้วรอลุ้นอย่างเดียวเท่านั้นเองนะฮะอ้าวเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ
ค่ะ
พี่สุครับผลงานของสาวคนนี้ครับมีลุ้นไหมฮะ
อยากบอกว่า ลาล่าไม่ใช่คนที่ร้องเพลงสมบูรณ์แบบนะลูก
ค่ะ
มีแผลมีตำหนิมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด แต่ ทำไมมันละสายตาจาก จากลาล่าไม่ได้เลย เห็นแผลแต่มันเห็นเสน่ห์ จุดที่เป็นแผลก็เป็นจุดที่ทำได้ดีมากก็ทำได้ดีมาก คือกำลังมองว่าลาล่าต้องการครูจริงๆเด็กคนนี้ถ้ามีครูคอยเทรนหรือมีคนคอยบอกคอยแนะนำจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ลงตัวมาก อยู่ที่ใจกรรมการแล้วตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ผวาทางโน้นละนะเดี๋ยวมาลุ้นกันลูกนะแต่ชอบมากเลยลูกหนูมีเสน่ห์มากค่ะ
ครับผม ทางนี้มีลุ้นทางนู้นมีหนาวครับผม เออไม่รู้จะเป็นยังไงฮะครูครับข้อผิดพลาดอื่นๆยังมีอีกไหมฮะสำหรับสาวคนนี้ครับ
จะมีความรู้สึกคล้ายๆกับพี่สุ นะฮะคือ ขึ้นต้นมาเนี่ยถือว่ามีแผลเลยนะนภัส เฮ้อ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 นี่ต้องเฮ้อเนี่ยเป็นเสียงร้องไห้ ครูผู้แต่งคือน้องเจี๊ยบนิสาเนี่ยเขาออกเสียงเฮือไว้นี่ก็คือแทนความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องไห้ ร้องเฮือเฮือ แต่ลาร่าออกเสียงเป็นมันก้ำกึ่งระหว่างฮากับเฮอแต่เป็นผิดที่ ไม่รู้สึกเสียหายอันนี้ก็ไม่ใช่อวยหรือเข้าข้าง มันเหมือนว่ามันก็เล่าอารมณ์เหมือนกัน มันมันยากตรงนี้ฮะ มันก็เลยมีดีตรงนี้ครับแผลก็ชัด ดีก็มาก สำคัญว่าระหว่างแผลชัดกับดีมากนี่อะไรเยอะกว่ากันสักครู่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องลุ้นกันนะฮะ อาโนตละครับคิดเห็นเหมือนสองท่านไหมครับ
คล้ายๆแต่ไม่เหมือนเป๊ะเลยฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วการฟังเพลงถ้าเป็นเป็นผมฟังเพลงนะนภันนักร้องบางทีคนเดียวกันนี่นะ บางเพลงผมไม่ชอบเขาร้องเลยนะแต่บางเพลงผมกลับชอบและเพลงที่ผมชอบนักร้องคนนี้ร้องกลับเป็นเพลงที่ถ้าเอาวัดกันจริงๆเขาร้องดีสู้สู้เพลงที่มียอดวิวสูงๆของเขาไม่ได้ด้วยซ้ำไปแต่ผมกลับมองว่าวิธีการนำเสนอวิธีการร้องมันมีเสน่ห์ยังไงก็ไม่รู้ มันมันพูดเป็นคำพูดไม่ได้นะพัน แต่ลาล่าทำได้ค่อนข้างมีเสน่ห์แต่ถามว่าดีกว่าสี่คนนั่นไหมผมว่าสูสีกับสี่คนนะ มันน่าสนใจตรงนี้น่าสนใจตรงนี้คือสนใจเรื่องคะแนนเอ้าเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวมาลุ้นกันเดี๋ยวมาลุ้นกันลูก
เออโอ้โห ฟังจากเสียงกรรมการทั้งสามท่านมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเหมือนมีสิทธิ์ลุ้นไหมลูกฟังฟังแล้ว
ก็มีค่ะ
เหรอทำไมเสียงอ่อยจังเลย <laughs> ฮะคิดว่าจะมีสิทธิ์ได้ชิงไหม
ก็ น่าจะมีนะคะ
น่าจะมีแบบไม่ค่อยมั่นใจนะครับอ้าวมาดูกันว่าจะมีสิทธิ์ไปชิงไมค์หรือไม่ครับอยู่ที่คณะกรรมการครับ
ขาโหด
<laughs>
ขาโหด
หน่วยกล้าตายก่อนเลยครับผม
ครับ
พี่สุครับ
ไม่รู้กล้าตายหรือเอาตัวรอดก็ไม่รู้นะ ภาพรวมก็อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะลูก ขอตัดสินใจค่ะ
ลุ้นกันครับ เธอจะได้สิทธิ์ไปชิงไมค์หรือไม่ เสียงแรกจากพี่สุนารีนะครับ
ได้สิทธิ์ชิงไมค์ค่ะ
ขอบคุณ
หนึ่งเสียงครับ มาแล้วหนึ่งเสียงต้องการอีกหนึ่งเสียงครับเสียงต่อไปใครดีครับ ลุ้นครับ ครูครับเชิญครับ
ย้ำอีกทีนะครับว่าคนที่ร้องทีหลังนี้มีภาระ มากกว่าสี่คนแรก แต่จะได้สิทธิ์ชิงไมค์หรือไม่ ขอตัดสินใจครับ
ลุ้นเสียงนี้กันนะครับ เธอจะได้เสียงที่สองไปหรือเปล่าและจะได้สิทธิ์ชิงไมค์หรือไม่ ลุ้นกันครับ
ครูไม่รู้ว่าหนูจะได้ชิงกับใครหรือชิงแบบไหนนะ แต่ครูให้หนูได้สิทธิ์ชิงไมค์ครับ
ชิงไมค์ครับสองเสียงแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับสองเสียงแล้ว
โอ้ยน้ำตาจะไหล
เออเอาเสียงที่สามครับ
ลาล่า หนูใช่ไหมที่ไปเจอพ่อโดยบังเอิญที่บาเบีย
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อ่ะงั้นไปชิงไมค์เลย
อุ๊ย
ฮะ เหตุผลนี่แหละฮะ
ครับ
เดี๋ยว เอาชิงไมค์ครับสามเสียงครับครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห โอ้ ฝั่งนี้นั่งกันเงียบเลยฮะนั่งกันหน้าเศร้าเลยนะเอออ้าวได้สิทธิ์ชิงไมค์แล้วเป็นไงถามก่อนลาล่าตรงนี้แล้ว
พูดไม่ออกบอกไม่ถูก
เออนะ
เออตกลงจะตอบหรือจะร้องเป็นเพลงเนี่ยมันยังไงมันยังไงบ้างตอนนี้
โอ้ยดีใจมากค่ะ
เอาบอกกับนิวก็ได้เพราะว่าเพราะว่าเล็งนิวไว้ใช่ไหมล่ะ มีแกม
<coughs> ระวังตกเก้าอี้เออ
เออเอาละครับอ้าว เชิญคณะกรรมการครับ
นารีพิฆาต
ขอดู
พี่สุครับเชิญครับ
ขอ ขอดูโพยแป๊บนึง
ได้รับมอบหมาย
ค่ะก็ หลังจากที่ลาล่าได้รับสิทธิ์เข้าไปชิงไมค์นะลูกนะ การชิงไมค์จะมีสองอย่างลูกก็คือ ถ้าคะแนนสูสีจะต้องดวลเพลงดวลเสียงสดกันนะลูก แต่ถ้าคะแนนขาดลอยหรือทิ้งห่าง ก็จะเข้าไปนั่งแทนที่คนนั้นเลยวันนี้ คะแนนของลาล่าทิ้งห่าง เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะไปนั่งแทนที่ และคนที่จะต้องสละไมค์ คือ
เอาละครับเป็นการชิงแบบนั่งแทนที่เลยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะฮะต้องสละไมค์ครับ ลุ้นกันนะครับในสี่คนนี้จะเป็นใครครับ
ช้างค่ะ
ช้างครับเชิญครับ โอ้โหเอาละครับ เป็นการชิงแบบต้องสละใหม่นะครับอ่าตรงนี้นะครับตรงนี้นะฮะ เป็นไงฮะมาถึงตรงนี้แล้วต้องสละใหม่แล้ว
ก็ไม่เป็นไรครับ มาเข้ารอบ สิบแปด คนสุดท้ายก็ภูมิใจในตัวเองมากๆแล้วได้แต่งตัวแบบหล่อๆ แบบได้ทำโชว์ ได้ร้องเพลงให้คณะกรรมการฟังก็ดีใจมากแล้วครับ
ครับแล้วอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนไหมลาล่าที่เขาต้องไปนั่งแทนเรา
ก็ให้ลาล่าสู้เต็มที่นะครับ เพราะว่าสนิทกันครับ
เออ
ไปไหนมาไหนด้วยกัน ไปซื้อขนมอะไรก็ไปด้วยกัน
คิดไหมว่าต้องมาแย่งกันเองมาชิงใหม่กันเองเนี่ย
โอ้ยไม่คิดเลย
ไม่คิดครับ
เหรอลาล่าเพื่อนคนนี้อ่ะพูดหน่อยพูดถึงช้างหน่อย
โอ้ยเวลาซ้อมก็ซ้อมด้วยกันห้องแคบๆก็ยืนหันหลังใส่กันซ้อมแล้วก็โอ้
อืมเป็นเพื่อนกันนะเนาะ เอออยากบอกอะไรกับช้างไหม
สู้ๆ <laughs> รักรักรัก
อืมนะวันนี้ต้องกลับบ้านไปก่อนนะครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ช้างด้วยครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหตอนแรกตอนแรกคิดไหมว่าจะโดนแบบไหนจะชิงแบบไหน
ตอนแรกนึกว่าจะลองสุดค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า
มันยังไง
เพราะว่าแผลหนูเยอะมากเลย
อ๋อเห็นคณะกรรมการวิเคราะห์แล้วก็คอมเมนต์มาว่ามีแผลเยอะ
ค่ะ
ในใจคิดว่ายังไง
แล้วก็ในใจหนูก็ร้องสั่นด้วยนิดนึงก็
คิดว่าต้องดวลเสียงสดแน่ๆเลยพอบอกว่าชิงโดยไม่ต้องดวลเสียงสด
มี ค่ะ ตกใจ
โอ้นะครับผมอ้าวตอนนี้พร้อมแล้วครับไมค์ตัวที่สามนะฮะเป็นของลอล่าครับได้ไปครองไมค์ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณลาลากับบทเพลงสิมาฮักอย่างตอนนี้ถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้อย่างเหนือความคาดหมายและถึงแม้จะมีคำติชมจากคณะกรรมการไปบ้างแต่ก็มากพอที่จะทำให้เธอได้สิทธิ์ชิงไมค์จากคุณช้าง เอาล่ะครับตอนนี้เหตุการณ์บนเวทีกำลังดำเนินไปด้วยความเข้มข้นช่วงหน้าพบกับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเธอจะทำให้ไมค์ทั้งสี่มีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของอีกหรือไม่สักครู่ครับ
หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ
สิ่งที่ชอบมากคือเสียงลูกจะบอกว่าเพราะก็ไม่ใช่แต่มีเอกลักษณ์มากมียี่ห้อมาก
ขออนุญาตตัดสินใจค่ะ